สวัสดีค่ะ นักลงทุนทุกท่านวิเคราะห์บอลเด็ดวันนี้เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดพบกับคาร์ดิฟฟ์แข่งเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเจ้าถิ่นเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดในลีกชนะ สาม และแพ้ สอง โดยเกมนัดล่าสุดในลีกบุกไปแพ้กับเบิร์นลีย์มา ศูนย์ต่อสอง ทำให้พวกเขาโดนหยุดสถิติชนะติดต่อกันลงไว้ที่ สาม เกม ส่วนทางด้านทีมเยือนคาร์ดิฟฟ์ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดในลีกชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง และแพ้ สาม โดยเกมนัดล่าสุดในลีกเปิดบ้านแพ้กับซันเดอร์แลนด์มา ศูนย์ต่อหนึ่ง ทำให้พวกเขาแพ้มาถึง สอง จาก สาม นัดท้าย ราคาเปิดออกมาเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเป็นฝ่ายต่อ หนึ่ง ลูก แม้ว่าเกมนัดล่าสุดนะคะเพิ่งแพ้มาสำหรับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดทว่านั้นเป็นการบุกไปแพ้กับจ่าฝูงอย่างเบิร์นลีย์ผิดกับเกมวันนี้ที่พวกเขาได้กลับมาลงเล่นในถิ่นตัวเองรับมือกับทีมที่กำลังหนีตกชั้นอย่างคาร์ดิฟฟ์ที่ฟอร์มโดยรวมยังดูไม่น่าประทับใจสักเท่าไหร่นะคะ หลังแพ้มาถึง สอง นัดจาก สาม เกมท้ายวันนี้เลยแนะนำเชียร์เจ้าถิ่นเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดดีกว่า รับทรัพย์และกินเต็มแน่นอนนะจ๊ะ